แล้วก็ขึ้นมาหนึ่งสองสามสี่
กำลังมึนก่อน
หมุน ห้าหกเจ็ดแปดหมุนมาทางนี้แปด
โอ้
เออแปดหมุนมาทางนี้ หนึ่ง สอง หนึ่งสอง สามสี่ สามสี่ นี่เออแล้วก็หมุนมากราบคืนมา มาห้าหกเจ็ดแปด
แปดมันยกมันมัน
แปดเออ
ยกแล้วมันจะมันจะยก
นี่ใส่บ่า มือซ้ายใส่บ่าแล้วก็มือขวาก็จีบเข้าใส่ไหล่ใส่ไหล่แล้วก็
เออโอเคโอเคโอเค
หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าและหกและเจ็ดและแปด
ตอนนี้มันอยู่แปด
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเออหมุนที่นั้น
หลังเข้าอยู่นี่ไอ้แต่แกอยู่นี่
เออขาขาขาซ้ายเอามาข้างหลังแล้วก็ขึ้น หนึ่ง สองสามสี่ขาขวามาสี่มาทางนี้สี่
นี่
แล้วก็มือประสานเข้ากัน ห้า หกเจ็ดแปดซื้อๆอืม
ไปข้างในตอนนี้
ซื้อๆแล้วก็มาขึ้นไม้หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ขาขาซ้ายจะก้าวมาถึงมาอยู่ข้างหน้าขาขวาจะอยู่ข้างหลัง เออเออแล้วก็
ขากับมือปัน
หนึ่งสอง
มันบ่ปันกันขากับมือมันบ่ปันกัน
สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเออไม่ต้องแหวกหรอก ไปเลยสิแหวกไปมือเบื้องนี้เลยตั้งไว้ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ก็ขึ้นมาหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ดแปด หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดมือหนึ่งใส่บาแล้วก็มือหนึ่งก็ใส่เนี่ยเออเออแปด
เออเออ นี่มันมันอยู่หลังกันแต่ศิลามันอยู่กันแต่ศิลา
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดอืมบางทีก็ยับไปนะแปดแล้วก็ขึ้นมาหนึ่งสองสามสี่
มันมัน มันไปลานได้อยู่แต่
ห้า หก เจ็ด แปดทางนี้ แล้วก็ขึ้นหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดนี่แล้วก็ขึ้นใหม่หนึ่งสอง สองท่าแรก สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเออ หนึ่งสอง สามสี่ยกขาขวาสี่ เลื่อยห้า หก ก้าวขาขวาไปเจ็ดแปดยกขาซ้ายข้างหลังเออ
แม่มันจะล้มแล้วตรงนั้นน่ะ
แล้วก็ถอยมาโยกหนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดนี่ ข้างหนึ่งตั้งไว้ข้างหนึ่งแบไว้อย่างนี้แปดเออนี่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 เออหนึ่งปิ้นมาหนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดอืม หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดอืมก้าวไปหนึ่ง สอง หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองได้นี่ถอยมาสาม สี่ เบื้องนี้ เออเออนั่นละ ตัวนี้ตัวนี้
แน่พี่น้องพี่น้อง
เออ นี่
โอ้ย
ตัวนี้ แบตัวนี้ตั้งสี่แล้วกัน ห้า หก มันต้องหมุนแล้วก็หมุนมากกลับขึ้นมา เจ็ด แปด แปดเออ
โอ้ ยจะเป็นย่าเลยเราก็ได้
หนึ่งสอง คือหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดมาตรงหน้า แล้วกันหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเริ่มใหม่ หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดแปดหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดคือจบ นก เอาใส่เพลงใส่เพลง
เอา ใส่
ใส่เพลง
พ่อกูซื้อเลยแน่ซื้อมา
ขึ้น จึ๊บ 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 ซ้าย ขวาขึ้น หมุน ก้าวขาขวาไปซ้าย ขวา กลับมา สอง สี่ ห้าและหกและเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด สองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดเริ่มใหม่ สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดหนึ่งสอง
เอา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 
สามสี่
ซื้อแล้วนะซื้อแล้วนะ
สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด และแปด สาม แปดขึ้น ห้า เจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกและเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ ห้า เจ็ด แปดหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกและเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดและแปดและหกและเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ ห้า เจ็ด แปด สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดขึ้นใหม่หนึ่งและสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกและเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปด จึบ
มันจะได้แต่ตัวนี้นะ